ดิวธีราพัศนะครับเล่นเป็นยกกี้ครับก็คือตัวเบกอารมณ์ครับเพราะว่าจี๊ดที่แบบอยู่ในวงครับอืมอ่ะแม่นำว่าไงเราออกแอมเบีบ้านแพงทางโดังนี่อื้มดาราชาวดินบ่ลืมปราบ่ลืมมะนาบ่ลืมิีนก่อนจะออกสินแสดงกองใจอืม ดังแบบคือชุดหมอลำหลบใจที่ทำมายืนจับไม้เสียงพินแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจบ่เคยลืมไลพ่อมาจากดิน mm hmm. เสียงหมอลำยังคงรอเลี้ยงในหัวใจบ่เคยลืมไลพอมาจากดิน อ,อ,อ,อ๋อเดี๋ยวก่อนจะไปต่อตอทงนุ้นก่อนแนะนำวก่อน <c oughs> เบลนิพาดาแกมไม่โกะกค่ะอ๋อเป็นองไรบ้างเล่นเป็นอะไรอ่าเล่นเป็นระบบทเป็นคำแพงค่ะในใน,ในขั้นเดืเรื่องขายออกมันก็จะมีข้อห้ามพึงปฏิบัติหรือภาษาอีสานเรียกมาขอคลัมก็จะมีห้ามนั้นห้ามนี้แม้กระทั่งห้ามกินไข่ห้ามส่องบอ่อน้ำล้างนะนี่ไงครับอันนี้มีจริงนะมันก็จะหลอนจริงๆริงครับท่านยายำ มันจะขั้วข้าขั้วข้าขั้วข้าตามตามมันอะไรพูดอะไรคนละเรื่องเลยครับพี่ช่วยอคนละเรื่องครับคนละเรื่องไม่มีในใครว่าไม่มีในใครว่าเขาไม่ออกรายการแล้วเขาไปพูดภาษาอีสานบวกคากบวกคากแล้วมันตามมันเป็นคนละรายการครับคนละรราายกหมายถึงว่าห้ามกินไข่จริงเหรอกินครับอย่างวงเสาร์นั้นแพงก็คือห้ามกินไข่ภายในหลังเวทีนี่คือสมาชิกหมายถึงระหว่างเล่น คือหลังเวทีเลยครับไปถึงงานคือหลังเวทีในแต่กลับบ้านกินได้กลับบ้านกินได้แต่ก่อนนี้พ่อผมเข่งมากนะคือห้ามกินไม่ถ้าพอพ่อผมไปเจออยู่ในคือเกติพาข้าวเลยนะแกติพาข้าวไปสัมรับสัมรับสํารับอยศสํารับเข้าใจเข้าใจใช่รับอย่างห้ามไปมองบ่อน้ำล้างห้ามไปมองห้ามไปก้มมองบ่อน้ำล้างบมอ มันเป็นมันเป็นมันเป็นเหมือนเหมือนกุศโลบายของของของกดกดที่ยึดโยงของความเชื่ออ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูอ๋อมีอีกเยอะมีอีกเยอะเลยครับถ้ามาผมว่าลนศตรูแน่นอนก็แปลว่ารวมหมอลำเลยรวมวาระใหญ่ของคนอีสานเลยครับที่แสดงหนังเรื่องนี้ครับอืมไอผมไม่รู้แน็กอยู่แวดวงหมอลำอ่ะผมผมไม่ได้อยู่ในแวดวงหมอลำจ้าขนาดนั้นครับพี่แต่ว่า ผมร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แล้วก็แบบคุ้นเคยอะไรประมาณนี้ครับถ้าถ้าผมเติบโตในยุคถ้าถ้ารุ่งเรืองจริงๆที่ผมรู้จักคือวงเสียงอีสานอย่างเงี้ยครับใช่ครับผมแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆพอมันโตขึ้นโต,ข,นตขึ้นเรื่อยๆก็จะมีระเบียงวัฒศินนี่แหละครับแล้วก็อีกวงหนึ่งคือสาวน้อยเพชรบ้านแดงที่ผมที่ผมรู้จักอันนี้เป็นอันระเบียบว,วัฒศิ์นี่แนวหนึ่งเัาจะแนวแบบบิ๊กเลยอันนี้แนวอีกแนวหนึ่งกัน ก็อีแนวเหมือนกันแต่ว่าหมอลำเหมือนกันครับเขาชวนผมไปดูคลายอ้อครับเดี๋ยวจะหาโอกาสไปดูแล้วก็จะพิสูจน์ว่าคุยว่าเป็นหนังวงการหมอลำเลยครับแล้วเอาความรู้ความเชื่อพื้นฐานของหมอลำเอามาใส่แล้วก็จะมีทั้งน่กลัวมีทั้งบู๊ครับมีทั้งเซิงมีทั้งสนุกใช่ไหมใช่ครับเดี๋ยวหาโอกาสไปดูครับขอบคุณครับขอไปไหวเปล่าไหวครับ ขอบคุณมากคให้สำเร็จแล้วจะมาเจอกันใหม่อใหยสำเร็จราหรอดูตรงเด็กต้องให้มันเป็นกระแสป่าล้อมเมืองที่ว่านั่นแหละขอคุณนะเดี๋ยวดูสองดสองไดหมร้าไปนาน้เนี่ยอยู่ยาวอยู่ยาวฮะไปดี่่าบ ใช้เล่นได้เล่นครับได้เล่นแล้วคุณโจล่ะขับเล่นเป็นหัวหน้าบมเป็นหัวหน้าบมของหูวสำคัญเป็นตัวหลักของของหนังเป็นเสาเอกเลยบ้านถ้าไม่มีผมจะเป็นไงถ้าไม่มีผมจะเป็นไงเรื่องนี้ไม่มีคนหนันไปต่อไม่ได้เลยรายการนี้นกกี่บ้าช่วงหน้าครับอ้ามีความดีไหมโตดีไหมเจ็บว่ามีออโต้กันแล้วตอนทุบแอนต่อไปหรือ่อีๆเรียบร้อยไหมครับี๋ยวก้องรายการเข้าเด็ก ไปดูต้องไปดูหนังคายอ่ะครับว่าได้ครับต้องไปเบิ่งนย่นคายอ่ะครับพี่หมั่ำฝากคายอ่ะเดี๋ยวพี่น้องฝากคายอ่ะเดี๋ยวครับต้องไปเบิร์นครับจำไา้ทีคาแรคเตอร์ครับวันนี้มหาและการพี่หม่ำครับแต่ว่าขยับแบบยังสี่ก็ต้องไปเบิรงในคายอ่ะคายอครับ